การเปิดตัวของ Halo Campaign Evolved กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนรอคอย เพราะนี่คือเวอร์ชั่น Remake ครั้งแรกของเกมภาคแรก ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งไม่เพียงแต่กราฟิกจะดูทันสมัยขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นครั้งแรกที่เกมนี้จะเปิดให้เล่นบนแพลตฟอร์ม PlayStation อีกด้วยแต่ความน่าตื่นเต้นยังไม่หมด เพราะนี่คือการนำ Halo กลับมาสู่ยุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine 5 ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจและความคาดหวังอย่างสูงในวงการเกม โดยทีมพัฒนายังยึดเนื้อหาจากเกมภาคแรกสุดอย่าง Halo Combat Evolved ที่เปิดตัวในปี 2001 เอาไว้และปรับปรุงให้การเล่นลื่นไหลยิ่งขึ้น รวมถึงงานเสียง และเพลงประกอบก็ได้รับการ remaster เพื่อให้ประสบการณ์การเล่นเต็มอิ่ม และสมจริงมากขึ้น ขณะเดียวกันยังมีข่าวดีสำหรับแฟนเกมคือ จะมีภารกิจใหม่ เพิ่มเข้ามาซึ่งเล่าเรื่องราวของ Master Chief กับ Sgt. Johnson ในช่วงก่อนเหตุการณ์ในเกมภาคแรก และยังรองรับการเล่นแบบออนไลน์ร่วมกันสูงสุด 4 คน เล่นแบบ Couch Co-op ได้ 2 คน และระบบ Cross-play พร้อม Cross Progression ที่ให้ผู้เล่นสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มระหว่างคอนโซล และ PC ได้อย่างไร้รอยต่อ คาดว่าจะวางจำหน่ายในปี 2026 นี้ และหากคุณอยากชมวิดีโอเปิดตัวและเกมเพลย์เต็ม 13 นาทีก็สามารถหาได้ด้านล่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงแนวทางของเกม FPS ในอนาคตอย่างแน่นอน